โพสต์ล่าสุดแพรรี่ หลังลีน่าจังบอกว่าคือการแสดงค่ะ เรียกว่าเป็นประเด็นร้อนแรงในตอนนี้กันเลยทีเดียว เป็นข่าวเกี่ยวกับแพรรี่ไพวันวรรณบุตร และแม่ลีน่าจัง ที่เกิดเป็นกระแสที่กำลังโด่งดังอยู่ในตอนนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ จากกรณีที่แพรรี่ได้ถูกลีน่าจังกระชากวิกผมกลางรายการ มดดำคชาภาเป็นเหตุให้แพรรี่ประกาศตัดขาดไม่ขอร่วมงานด้วยอีก ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวถือเป็นการไม่ให้เกียรติและเป็นการดูถูกเหยียดหยามแพรรี่ทำให้ชาวโซเชียลจำนวนมากต่างประณามในการกระทำของลีน่าจัง เป็นการจำนวนมาก ซึ่งหลังจากนั้นกระชากวิกเสร็จ ลีน่าจังยังได้หันมาถามตากล้องด้วยว่าถ่ายทันไหม ในเหตุการณ์ดังกล่าวสร้างความไม่พอใจให้กับแพรรี่เป็นอย่างมาก โดยเจ้าตัวออกมาไลฟ์สดตอบย้ำการกระทำของลีน่าจังแบบยาวเหยียดกันเลยทีเดียวค่ะ ต่อมาลีน่าจังได้ออกมาไลฟ์สดตอบโต้ในเพจข่าวโหดระบุตอนหนึ่งว่า เผยว่าเขาเป็นผู้ชายวิกก็เหมือนมงกุฎที่ใส่บนหัว และสิ่งที่ทำไปนั้นคือการแสดง ขนาดพี่หม่ำจกมกซุปตาตลกดัง ก็เคยล้อเล่น เคยว่าอย่างนู้นอย่างนี้เขาก็สนุกสนุกไม่ได้ว่าอะไร ทั้งที่เขาดังเป็นล้านเท่าหนุ่มกรรชัยก็ยังไม่ได้โกรธ ที่โดนล้อคนที่เป็นมืออาชีพจะไม่เรื่องมากไม่หลงตัวเองลีน่าจังยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นการแสดงค่ะ แต่ในตอนนี้แพรรี่ดังเป็นพิธีกรหลายช่องพูดอะไรก็เป็นต่อ จะเป็นพูดคนพูดอะไรก็มองว่าดูไม่ดี ซึ่งในวงการนี้ก็ต้องทำใจกว้างๆไว้ล่ะค่ะ